เอาเมื่อสายไป
อะไรพี่ไอ้เหี้ยปิดโคตรกระโหลก
ไอ้ปิ่นเงิน1,000มันซื้อคนอย่างกูไม่ได้ ไม่ต้องทักเฟซมาล้มมวยให้กูแกล้งแพ้เพื่อจะให้กู1,000กูไม่หิวเงินเข้าใจปะ เออมาจ้างให้กูแพ้1,000อ่ะเข้าใจไหม
โอ้ยประจานพี่
ไอ้สัตว์มึงทำให้คน มึงทำให้คนดูเกลียดกูกูจะประจานมึงวันนี้อะไรไอ้เหี้ย มึงทำให้คนดูมึงพูดเอาดีเข้าตัวเองกูจะหักใครจะหักกับกูหักมาเลย ครอบครัวเหี้ยอะไรอ่ะเอาดีเข้าตัวเองกันทั้งนั้นไอ้เหี้ย คนดูฟังคนดูทุกคนฟังไอ้ปิ่นมาจ้างผม1,000ให้ผมแพ้ จะอ่านข้อความในเฟซกันไหม เอางี้เลยดีกว่า เอาเปล่า จะอ่านกันไหมครับทุกคน
เอา
อ่านไหม อ่านไหมครับ
เอาครับพี่มาร์คเอา
อ่านไหม อ่านเปล่า
เอาอ่านครับพี่
อ่าน
ไหนอะมันด่าว่าไหนอะเราดูเนี่ย
จริงจริงเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก เงิน1,000มันซื้อคนอย่างกูไม่ได้เว้ย เข้าใจปะ
ต้องสามใช่ต้องสามใช่อันเดียว
1,000ไม่พอ
Hey, wake up. Hey, wake up.
ชอบตอนม้วนยิงไว้สัตว์
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลแล้ว
ผมชอบตอนที่มาปั๊มยา
ประจานให้รู้กันไปใครอยากเจ็บใจเอาไปซะ แต่ขอเตือนด้วยความหวังดีวันหน้าอย่างเงี้ยตัวร้ายนักลาระวังเถิดนา ขอใครได้พบเธอ ประจานตัวมึง ผัวมึง ไอ้นั่นจะสินี่เย่นะ ไม่เอาตังค์โอ้พัน โอ้ย1,000มันซื้อคนอย่างพี่ไม่ได้น้อง เป็นวันหลังถ้าจะมาจ้างให้กูแพ้มึงอ่ะ คือแบบสัก10,000อ่ะเข้าใจไหม สักสี่มัดฟันเหล็กอ่ะ subscribe 30,000มันจะมาแพ้ subscribe 10,000 กว่ามันไม่ได้ คนดูอยากเห็นเปล่า อยากเห็นไหม
อยากครับอ่าน
ทำไมไม่ตั้งอย่ามาห้ามกูห้าม กูจะไม่ทำอะไรนั้นกูจะประจานเฮียปิ่นให้หมดไส้หมดพุงเลย มึงทำให้คนดูเกลียดกูทำให้คนดูมา dislike กูมึงเรียกคนดูไปหมดมึงทำให้คนดูเกลียดกูมาด่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ คนเขาไม่รู้นี่เบื้องหลังเป็นยังไง ไอ้สัตว์
เอาเลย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 อะไรอะไร
เ
เกลียดหน้ามันพอดีเลย หน้าขี้หน้าลายเยอะเลยพี่เอาอีก
ต้องเอาเล็บตีนสกิดสิว
หน้ามีแต่ลายควายไอเด็กคอหักอ่ะ เด็กขี้หน้าอย่างกับเป็ดอ่ะไอ้เหี้ย
นี่นะพี่มาร์ค VP ผมบอกชนะพี่ให้3,000จริงอ่ะไม่เชื่อคนละครึ่งทางกูบอกเลยคนละครึ่งไหมกูล้มมวย5-5เอามาเติมฟีฟ่าไอ้ปินบอกพันเป้ากูบอกได้หมดขอเป็นทู เดี๋ยวมึงจะให้จริงเหรอเด็กมึงให้จริงเหรอนี่มันบอกนี่นั่นนี่ แค่ตอบเฟซเจ๊แม่บ้าไปแล้วมันบอกให้3,000 32แล้วกันให้แม่งดูเดือดอยากได้บัตรกูบอกว่าอยากได้บัตรตอนนี้จะเติมฟีฟ่ามันบอกว่าโมเดลมันโอนนู่นนั่นนี่ ใช่ตามใจพี่อ่ะถึงผมแพ้ก็ได้3,000อยู่ดี นั่นนี่โอเคนอนละ พี่ผม2-0ละผมตีคืน3-2โอเคฝันดีนั่นนี่ กูยิงมึง2-0มึงตีกู3-2ใช่ตอนนี้เลยไหมหรือยังไงบอกว่าละกันวอลแกนก่อน อ่ะมันก็บอกว่าให้มันยิงกูก่อนแล้วกูยิงมันแล้วมันยิงกูแล้วกูยิงมันและ มันยิงกูก่อนแล้วมันจะจบ หน้าตาอย่างงี้จำไว้ให้ดีคนร้ายใจ ประจานให้รู้กันไปใครอยากเจ็บใจเอาไปซะ แต่ขอเตือนด้วยความหวังดีวันหน้าอย่างเงี้ยตัวอะไร
stream เลยวะ
รู้กันหรือยังปิดทำไมอ่ะ ปิดทำไมปิด stream ทำไม ไม่เอาไม่ปิด stream เนี่ยมาจ้างเนี่ย คือที่กูบอกว่าอยากได้ตอนนั้นเพราะกูต้องการจะประจานมันไงกูไม่ได้อยากได้เลย ไม่งั้นกูจะมาพลิกแผนอย่างนี้เหรอถ้ากูอยากได้จริงกูก็ล้มไปแล้วสิ ถูกไหม user ถ้ากูอยากได้กูเอาไปแล้วเอาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วด้วย กูต้องการจะประจานมันมาทำให้กูไม่เหลืออะไรมันเป็นใคร ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาด่ากูอย่างนั้นอย่างนี้เรียกคนดูอย่างนั้นอย่างนี้ทำเป็น
คนดูพุ่งว่ะ
ทำเป็นสร้างกระแสสร้างเพื่ออะไรครับคุณสร้างกระแสให้ตัวคนดูดีและผมอ่ะ แอดมินทุกเซิร์ฟจำเอาไว้นะ ดูไว้เลย ใครจะเกลียดกูกูไม่สนใจ
โคตรกระจอกเลยไอ้ปิ่นได้
โอเคนะ
ไอ้หน้าลายไอ้หน้าลาย
ตาสว่างกันแล้วนะ user
เกาะกงมาเลย
กูไม่ชอบหน้าแม่งตั้งแต่ตอนแรกเลย
ชอบกัปตันเนี่ยกัปตันเอสอะ
ที่กูบอกว่ามากูเอาก็ได้1,000อ่ะกูแกล้งไงมึงอ่ะเข้าแผนกูเองอ่ะ มึงจำไว้คนอย่างมาร์คฟันเหล็กนะเว้ยการที่จะทำอะไรสักอย่างมาร์คฟันเหล็กนะต้องวางแผนให้รอบคอบให้แนบเนียนเนียนกริบ มึงไม่คิดเลยสิเมื่อกี้กูจะม้วนไปยิงมึงอ่ะ
ยอม
พี่มาร์คทีปิดไม่ได้
นี่แหละครับปิ่น PinNeverdiE ที่ทุกคน แบบคือปิ่น PinNeverdiE ที่ทุกคนแบบยุยงกันนั่นนี่ยิงไอ้มาร์คเลยไอ้มาร์คกลับทุกคนบอกว่า ผมคุยกับในทีคนในเทปผมว่า กูจะต้องยิงมันให้ตาย ผมจึงทุกคนไม่สงสัยเหรอว่าทำไมผมดิสไปเปลี่ยนตัวละครมาวินเพราะอะไร เพราะนี่ไง เพราะว่าถ้าผมชนะมันด้วยตัวโคอี้
200อะ
ถ้าผมชนะมันด้วยตัวโคอี้คนดูจะด่าผม ว่าตัวผมโกงผมเลยออกไปเปลี่ยนมาวินมาเพื่อชนะ
User joined your channel.
We are champion ที่ผมทำแบบนี้ผมรู้ว่ามีหลายคนไม่พอใจแต่ผมต้องการจะประจานคนบางคนผมทนไม่ไหวแล้ว
User disconnected from your channel.
ผมไม่อยากจะทนแล้วคือมึงทำอย่างเงี้ยมึงเอาดีเข้าตัวมึงเองอ่ะ มึงเอาดีเข้าตัวมึงเองอ่ะมึงเพื่ออะไรวะ ฮะมึงให้คนดูมาเกลียดกูเนี่ย ชนะทำห้าควยแล้วมึงไม่ได้อ่านในเฟซเหรอไอสัตว์ฮะไม่ได้อ่านในเฟซแต่ที่มันมาจ้างกูอ่ะ
User joined your channel.
ไอสัตว์ ใครอยากจะ FC ปิ่นกับ FC ไปนะไม่ได้ว่าอะไรเลย